Asia Plus สรุปหุ้นเด่นวันนี้ ปัจจัยภายนอกรุมเร้าเซ็ตอาจปรับฐานวันนี้ ประเด็นสงครามนาโตและการขึ้นภาษียาจากสหรัฐ ถือเป็นปัจจัยเสี่ยงสร้างความผันผวนต่อตลาดหุ้นและ SET Index ในวันนี้ รวมถึง Fitch ปรับลดมุมมองเครดิตเรตติ้งไทยลง กดดันบาทอ่อน กลยุทธ์การลงทุนหลบความผันผวน แนะเก็งกำไรหุ้นน้ำมันปตทสผ บี ซี พี หุ้น Net Cash หนี้ต่ำ BCH BH รวมถึงเก็งกำไรสั้นๆ กับหุ้นต่างประเทศ ธุรกิจค้าอาวุธ Rheinmetall และ บี เอ อี Systems ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE Market Insight by Asia Plus วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนักวิเคราะห์คุณภราดรเตียรณปราโมทคุณภวัฒน์พัทราพงศ์คุณศิริลักษณ์พันวงศ์และคุณธนกฤษสัจมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Manager ผมพอลสเตอร์ลิง จี บี พี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ